สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเปิดเลนส์สองชุมชน จะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ นั่นก็คือโครงการเปิดศูนย์การเรียนรู้การยกระดับมาตรฐาน ผ้าไหมทอมือ และการยกระดับการทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ของกลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งโครงการนี้นะคะได้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ณ ศูนย์การเรียนรู้การยกระดับมาตรฐาน ผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เหมวดี กายใหญ่ คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นประธานเปิดโครงการเปิดศูนย์การเรียนรู้การยกระดับมาตรฐาน ผ้าไหมทอมือ และการยกระดับการทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ กลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง โดยมีจ่าสิบเอกนพดลคนตรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง นางอมรรัตน์ศรีอาสา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร และสมาชิกกลุ่มผ้าไหมตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถขอนแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนย่านาง ผู้นำชุมชน นักเรียน สมาชิกกลุ่ม ผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ร่วมให้การต้อนรับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์เมชยาท่าพิมาย ตัวแทนคณะผู้จัดโครงการเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ สำหรับโครงการเปิดศูนย์การเรียนรู้การยกระดับมาตรฐานผ้าไหมทอมือ และการยกระดับการทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์กลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แปลงหม่อนและสถานที่เลี้ยงหนอนไหม เป็นแหล่งสาธิตวิธีการย้อมผ้าสีธรรมชาติ และวิธีการทอผ้าไหมของชุมชน กลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มผ้าไหมกลุ่มอื่นๆ และนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เหมวดีกายใหญ่ได้กล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ เปิดศูนย์การเรียนรู้การยกระดับมาตรฐานผ้าไหมทอมือ และการยกระดับการทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ กลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ซึ่งจากภาพที่เห็นในครั้งนี้ รู้สึกภาคภูมิใจแทนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานผ้าไหมทอมือ และร่วมกันต่อยอด ยกระดับการทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลายเครือย่านาง ลายกู่แก้ว ซึ่งเป็นผ้าไหมที่ผลิตขึ้น โดยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ได้รับการจดลิขสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นอกจากนี้ยังได้รับเครื่องหมายการรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทาน คลาสสิกไทยซิ้วนกยูงสีเงิน ตามข้อบังคับกรมหม่อนไหมคือ เป็นผ้าไหมที่ผลิตขึ้นโดยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เครื่องมือและกระบวนการผลิตในบางขั้นตอนดังนี้ ใช้เส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้าน หรือพันธุ์ไทยปรับปรุง เป็นเส้นพุ่งและหรือเส้นยืน เส้นไหมต้องสาวด้วยมือ หรือสาวด้วยอุปกรณ์ที่ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนไม่เกิน ห้า แรงม้า ทอด้วยกี่ทอมือชนิดพุ่งกระสวยด้วยมือหรือกี่กระตุกก็ได้ และที่สำคัญค่ะ ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้น จึงนับได้ว่ากลุ่มผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง สามารถดำเนินกิจกรรมและประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ นอกจากทางกลุ่มจะมีความภาคภูมิใจในการผลิตผ้าไหมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองแล้ว ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มผู้ใช้ที่จะได้นำผ้าไหมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าทางภูมิปัญญาพื้นบ้าน ประกอบกับการผลิตที่มีมาตรฐานนำไปสู่สายตาของทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างภาคภูมิใจด้วยเช่นกัน สำหรับการเปิดโครงการในครั้งนี้ได้มีผู้สนใจและเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน โดยกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ชุดการแสดงต้อนรับจากน้องๆเยาวชนของชุมชนบ้านดอนย่านาง การนำผู้เข้าร่วมโครงการเดินชมแปลงหม่อนศาสตร์ศูนย์การเรียนรู้ผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ขั้นตอนการผลิตผ้าไหมทอมือ และผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดง รวมถึงมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการดำเนินกิจกรรม ทำให้บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข และแสดงความยินดีร่วมกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะศึกษาดูงานเกี่ยวกับผ้าไหมทอมือ ณ ศูนย์การเรียนรู้ผ้าไหมทอมือบ้านดอนย่านาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สอง เก้า สอง เก้า สี่ ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆ กิจกรรมโครงการดีๆ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียง มานำให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมกันเช่นเคย หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะให้เรานำเสนอ ก็สามารถติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ และอย่าลืมติดตามรับชมกันที่ สอง ช่องทางเพจ Facebook และช่อง YouTube Channel พิมพ์คำว่าเปิดเลนส่องชุมชนค่ะ